ดำเนไปให้มันให้มันทั่วถึงไปทั่วพร้อมไปลูกประเทศชาติบ้านเราทุกแวดแฟนดินแดนเร่งสับชีวิตจิตวิญญาณตั้งแต่พมมาโลกจนถึงละเบดีมหานรโลกในสังฆวรกภูมิทั้งหมดสิ้นไม่เลือกหมู่ไม่เลือกเราไม่เลือกภัคไม่เลือกทั่วไม่เลือกว่าจะเป็นญาติหรือไม่ชื่อญาติไม่เลือกว่าจะเป็นผู้ที่มีคุณหรือมีโทษ ก,ก็ชอบแต่คนที่มีส่วนในทั่วกันในทุกมูลเราไปตลอดกันคือให้ในสิ่งที่เป็นของหยาบด้วยให้ในสิ่งที่เป็นของละเอียดให้ในสิ่งที่เป็นผลของวาสนาบุญบรารมีแล้วก็ให้ในสิ่งที่นอกเหนือบารมีนั่นก็คือดับล้างกว้างล้างดับช่วยว่างล้างช่วย ตัดช่วยตัดสรู้ช่วยตราให้เราใ้าให้เราให้าให้เร้เราให้เราใเราใ้าให้เราใอ้เราให้เราใเราให้เราใ้าให้เราให้เราให้เร้เราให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 เรา้เราให้เราให้เราใหเราให้เราให้เราให้เราเราให้ราใเรให้เราให้เราให้เาให้เราใหเราให้เราให้เราให้า้เราให้ราให้เราใหราให้เราให้้เราให้้เราให้เราใ้เราให้้เรา้เราให้เรา ดับล to ้างช่วยต้ไม่ต้อ้อกไม่้องตม่ต้องต้องไองเ้องไม่ต้องสอมต้องตองไม่้องทิม่ต้องต้อององไม่ตบองไ่ตององ่องององอ่องไ้อง่ต่อง้ง่วยอี่ต้งต้อ่วยอ่้งต้ง่วย่ตงต้อง่ต้อตไ่ก้ต้อง่้อตอม่้อตม่อต้่องต้อง่อตออ ของต้นรึของสุขบ <movement> ่แต่การของสุดทัศเดือดจันท้องเดื n ดก็ต้องมันต้้งไปด้วยกันเนี่ยมันก็จะกลายเป็นได้อะไรไปก็จะไปติดในสิ่งที่ได้ได้บารมีไปก็จะไปติดบารมีได้บุญไปก็จะไปติดบุญ nếu như mà không không cả không cả không đảm, không, đảm, không đảm đi cùng nhau thì nó được công đức thì nó đi dính công đức nó được phước báo thì nó cũng dính phước báo nó nhận được cái gì thì nó đi nó dính mắc trong cái này là mình sẽ cài thành mây đi này đi và nó sẽ trở thành không tốt trong tốt ừ, bên xỉu, là ừ. thì nó sẽ cài thành phần sỉa, và là tịt đi mà tịt nhan và như vậy nó sẽ trở thành cái quan số là lủng đi để... rồi lủng nhan khi mà dính mắc tốt thì nó sẽ ừ. dính mắc lâu khi mà và nó là làm tưởng tốt, tốt nó sẽ tốt lâu là...

ดังนั้นบารมีวาสนาบุญอะไรก็ตามที่เราแผ่ให้เนี่ยก็ต้องสรุปเนื้อหาตัดสรุปรองรับไปด้วยเะได้การการติดการการยึดที่นี้้าเรา้สมุดเรื่องตุกอบาีเราต้้กิม่ดงกอน่ารการหลงของผู้รับนั่นคืออาเตอรของมเนี่ย ไม่ทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปด้วยกันไม่เอามันทั้งเอาต้องไม่เอาไปด้วยกันพร้อมกับบารมีที่แผ่ไปทุกไลยตัดไลยตัดทุกเลยที่เราดำเทิร์นกับโึกนี้แล้วผู้รับทั้งหลายจะมีที่วิสนาในการตัดสู้ตามเขาจะได้อะไรไปก็จะได้ไม่หลงที่ไหนที่เขาจะรับได้เขาต้องตุ้ยควรสืบสั่งบอกเท่าที่ไหที่เขาจะรับได้อะไรเขาจะได้รับอะไรไปว่าสนาบารมีที่ผู้โปรดโปรดแผ่ให้ เขาจะได้ไม่เอาไปหลงพอ nhận 得了 các công đức phước báo của những người tế độ trả ra cho ที่มันี่ยเ ậ n 得了 như thế ที่พอแสงขึ้นมาจะได้เอาไปเป็นกําลังพ้นทุกข์ช่วยตัวเองพ้นทุกข์ช่วยกับอื่นต่อไปที่ได้ที่ได้รับนี้จะเป็นสมัยในศาลท้าทุกบันทันศาลท้าทุกหนึ่งขั้นตึ้ไม่ใช่บารมีได้ไปแล้วก็เอาไปหลงอยู่กับบารมีเฉพาะตัวเองอยู่อย่างนั้นอย่างเนี้ยมันก็เกิดโทษในบารมี

ที่แท้บาดาลหมด đến từ อันดุจตาบ่าวตื่นตุสฟุตตื่นชัยได้บาดาลหมดนั่นแหละสิ่งใหม่ของสุเป็นกำลังในการตัดตัวตัดช่วยจบตัวจบช่วยยุติตัวยุติช่วยเปสม่ของสุราัดจินตัดสึกตึกจินตัดตึกสึกเป็นกำลังในการหลุดช่วยค้นช่วยสองประวัติเป็นสิ่งใหม่ของสุรา ไม่ใช่ให้เอาไปหลงบารมีพาชอบเแล้วก็ไปอยู่กับบารมีอย่างนั้นถ้าอย่างนี้มันไม่ดีในดีมันกลายเป็นมันกลายเป็นเกิดโทษในสิ่งที่เป็นคุณเรื่อเอาไปหลงแล้วอาไปยึดแล้วเนี่ยแล้วมันเลยไปดีเอาตตรงไดดังนั้นเม่ได้ไปก็ให้เอาไปให้ดีใจที่มาน h ậ n า ư ợ c rồi ถ้าใจมันช ทัานให้มาแล้วว่าไปให้ต่ออีกแล้วมันจะไม่เกิดโทษถ้ปาเอไอารยร้มนก็เททนี่ไหลหเป็นช่อเรืม่อมสห้แต่ได้ไปแล้วว่าเอาไปเอาเรียบร้อยเลยมันก็เกิดโทษกับองค์คุณทันทียต่ถ้ไหยุดลงหละไเร็น่อือกัจะยวสิ้นหวัหนึ่งก็คือมันจะไม่ตดสุลามไม่จที่นี้คือาทมันจะไม่ตัสลตา่จบตามท่นี้คือมันจะไม่ตัดุ่จบต่นี้คือกาทนม สองก็ค cool ือมันยังมีเป็นหนี้กรรมกับองคุณดีเป็นหนี้กรรมกับองบารมีทั้งหลายท่ได้เิเิเกิกอบอุนเป็นหนี้หนีกรรมเเดิแต่นั้นถ้ามันเป็นกําลังในการพ้นช่วยสรรพสัตว์ตัดสรูุช่วยสรรพสัตว์ช่วยสรรพสัตว์ที่จะให้เด่นแสงส่างของสุขสุกสุขสุขทุขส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 ุขุขสุขสุมสนก็ุาสุขส้สุขส

จะไม่ยึดทั้งยึดทั้งไม่ยึดในดั้งเดิมแท้เนี่ยพอเรามาหลงยึดหลงไม่ยึดมันก็ติดคาค่องคาไปหมดสะดุดไปหมดอัน็นแ่สิงแต่สิงแต่ทุกสิงที่เราไปต่ส่งต่ทุสิงที่เาไปเูแ่ทเกิงแต่้กสบบง่เานแต่ทุกอย่งทุกสิ่งท่าปดู่ทุก่งคื่การสล่งที่เราไดูแตทุสงแต่ทกสิที่รแต่สนุ่กส มันไม่ใช่การเกี่ยวข้องกับบารมีนี้ไม่ใช่เพื่อการข้องเกี่ยวในสในที่สุดเรี่ยว่าองกับบาลามีนี้ก็ต้องใช้สารสื่อเต็งเลียนเหตุโดยความเคารพใยความนอบน้อมแล้วก็แผ่ออกไปให้ออกไปแช่ออกไปบางสื่อโต้ติงบางสื่อเชี่ยงหะปะโดนและเชี่ยสายราชาชาติไม่ใช่เกี่ยวข้องเพื่อความข้องเกี่ยวต้องใช้เรียนเหตุยางเด็นต้องมุ่งวัตถุข้องเอาไว้เกี่ยวเอาไว้ไม่ใช่ มอน nối ความเห็ดแล้วเขาฝ่นยยัทีได้มาก็แผ่ออกไปได้มาก็แชร์ออกไปที่มาเยัดเดือดจะให้เชี่อวแสลาเป็นของอยากของละเอียดดับไปถึงทุ่เท้าหวานจังสิ่งที่เรียกว่าดับร้างว่างร้างดับไปถึงก็เรียกว่าจัดจัดเสริมก็ทุกอย่างไปด้วยกันเหมาะถึงที่ตุ่นหาง